โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบสาเหตุหลักส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัสมาอีกแล้วค่ะ และมีอาหารบางประเภทที่กระตุ้นอาการชักในเด็กเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้เรามาติดตามรับฟังรับชมด้วยกันนะคะ เพื่อจะได้เป็นแหล่งข้อมูลที่ดีนะคะ ในการป้องกันภาวะรุนแรงของโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะ สำหรับภาวะโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะ สาเหตุหลักใหญ่ก็มาจากเชื้อไวรัสนะคะ ดูจากชั้นเยื่อหุ้มสมองนะคะ ชั้นนอก ชั้นกลาง ชั้นในนะคะ ตัวนี้คือภาวะปกติของเยื่อหุ้มสมอง ส่วนด้านนี้ก็คือภาวะผิดปกติของเยื่อหุ้มสมองนะคะ มีการอักเสบ แล้วก็มีการแดงนะคะ มีการติดเชื้อ นะคะ สาเหตุนะคะโรคเนี่ยเป็นโรคที่ พบได้เรื่อยๆ แต่ว่าพบได้ไม่บ่อยนะคะ โดยพบในประเทศทางตะวันตกมากกว่านะคะพบโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยประมาณ สาม คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน แต่ถ้าติดเชื้อไวรัสเนี่ยประมาณ สิบจุดเก้า คนต่อ หนึ่งแสน คน และโอกาสพบโรคจะสูงขึ้นกว่านะคะ ในประเทศที่กำลังพัฒนาและในประเทศที่ด้อยพัฒนา ซึ่งโอกาสเกิดโรคเท่ากันทั้งในผู้หญิงและผู้ชาย แล้วก็พบได้ในอายุตั้งแต่เด็กอ่อนไปจนถึงผู้สูงอายุนะคะ แต่อาการมักจะรุนแรงในเด็กนะคะ เวลาถ้าพบเจอเชื้อโรคตัวนี้อยู่ในสมองแล้วนะคะ เยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือ meningitis นะคะ เป็นโรคที่เกิดจากการอักเสบของเยื่อหุ้มสมอง ทั่วไปมักมีอาการจากเยื่อหุ้มสมองติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรีย ซึ่งทั่วไปแล้วอาการสำคัญก็คือมีไข้ปวดหัวหรือปวดศีรษะ ซึ่งมักปวดศีรษะรุนแรง คอแข็งกระสับกระส่าย เยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ต้องอธิบายก่อนว่าเยื่อหุ้มสมองเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อบางๆแต่แข็งแรง เป็นเป็นเนื้อเยื่อที่หุ้มสมองทุกส่วนเพื่อทำหน้าที่ปกป้องสมอง ซึ่งเมื่อมีการติดเชื้อของเนื้อเยื่อจะทำให้เกิดโรคที่เรียกว่าโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ meningitis นะคะ โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบเกิดจากการติดเชื้อนะคะ เชื้อที่พบบ่อยก็คือจากเชื้อไวรัส รองลงมาก็เป็นแบคทีเรีย แล้วก็รองลงมาที่พบได้บ้างคือเชื้อราและจากสัตว์เซลล์เดียวก็คือกลุ่มโปรโตซัวหรือพยาธินะคะ แต่บางครั้งแพทย์อาจตรวจไม่พบเชื้อก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันต่อนะคะว่าในกรณีที่เยื่อหุ้มสมองอักเสบเกิดจากภาวะที่ไม่ได้ติดเชื้อก็เช่น กรณีที่โรคมะเร็งนะคะ ที่แพร่กระจายมาจากเยื่อหุ้มสมองก็เป็นอันนึงได้นะคะ ผลข้างเคียงจากยาบางชนิด เช่นยากลุ่มอิมมิวโนโกลบูลินนะคะ อิมมิวโนโกลบูลินนะคะ เป็นภูมิยากดภูมิต้านทานนะคะ ยารักษาโรคออโตอิมมูนนะคะ กลุ่ม เอส แอล อี โรคลูปัส โรค เอส แอล อี โรคหลอดเลือดอักเสบ โรคจากร่างกายเกิดการอักเสบขึ้นหลายอวัยวะโดยไม่ทราบสาเหตุ เช่นนะคะ โรคซาคอยคอยโดซิสนะคะ โรคซาคอยโดซิส ซึ่งเป็นการติดเชื้อนะคะ เกิดขึ้นพร้อมๆกันหลายๆอวัยวะนะคะ โรคตัวนี้ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้ โดยไม่ได้เกิดจากเชื้อใดๆนะคะ เชื้อคราวนี้ว่าสาเหตุของเชื้อเยื่อหุ้มสมองอักเสบมีเชื้ออะไรบ้าง อันดับแรกที่เป็นแล้วก็พบมากที่สุดก็คือเชื้อไวรัสนะคะ เชื้อที่พบก็คือเชื้อแอนโทรไวรัสนะคะ ซึ่งทำให้เกิดโรคมือเท้าปากและไข้หวัดอื่นๆนะคะ ส่วนเชื้อวาริเซราซอสเตอร์นะคะ ไวรัสทำให้เกิดโรคอีสุกอีใสนั่นเองนะคะ เชื้อไวรัสคางทูมนะคะ มัมไวรัสนะคะ ทำให้เกิดโรคคางทูม ต่อมาเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุทำให้เยื่อหุ้มสมองอักเสบที่พบก็คือเชื้อไนซีเรียนะคะ เมนิงไจติดิสนะคะ และเชื้อไมโคแบคทีเรียมทูเบอร์คูโรซิสนะคะ ที่ทำให้เกิดโรควัณโรคนะคะ ส่วนเชื้อ เลปโตไบราเนี่ยทำให้เกิดโรคฉี่หนูนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นกลุ่มไวรัส ก็มี เป็นกลุ่มแบคทีเรียก็มี แต่กลุ่มไวรัส พบเจอมากกว่านะคะ ต่อมานะคะ เชื้อราก็ทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้ มักเกิดในผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำหรือผิดปกตินะคะ เช่นผู้ป่วย เอช ไอ วี ผู้ป่วยที่กินยาใช้ยากดภูมิคุ้มกัน หรือผู้ป่วยในกรณีที่ ปลูกถ่ายอวัยวะ ซึ่งเชื้อราจะก่อโรคบ่อยมากในผู้ป่วยกลุ่มนี้ คือเชื้อคริปโตคอคคอลนะคะ นีโอฟอร์เมลนะคะ และการติดเชื้อพยาธิต่างๆ หรือสัตว์เซลล์เดียวนะคะ เป็นโรคพบได้น้อย เชื้อที่เกิดในเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ได้แก่พยาธิตัวจี๊ด พยาธิหอยโข่ง พยาธิติดเชื้อพยาธิตืดหมูนะคะ โรคติดเชื้อพยาธิตืดหมู แล้วก็พยาธิใบไม้ในเลือดนะคะ กลุ่มนี้นะคะที่ทำให้เกิดภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้นะคะ เราได้ฟังกันแล้วเราก็น่ากลัวนะคะ เกิดคราวนี้กรณีของการเกิดจากเชื้อโรคเข้าสู่เยื่อหุ้มสมองโดยผ่านทางกระแสโลหิต ซึ่งเป็นสาเหตุที่พบบ่อยที่สุด นอกจากนั้นพบน้อยลงมานะคะ ก็คือจากเนื้อเยื่อหรืออวัยวะข้างเคียงของเยื่อหุ้มสมองอักเสบ มีการอักเสบติดเชื้อแล้วเชื้อลุกลามเข้าจากเยื่อหุ้มสมองร่วมด้วย เช่นจากมีการอักเสบติดเชื้อในหูหรือโพรงไซนัสต่างๆ และจากการที่ที่เยื่อหุ้มสมองได้รับเชื้อโดยตรง เช่นจากอุบัติเหตุทางสมองนะคะ ก่อบาดแผลแล้วก็มีการติดเชื้อโดยตรงต่อเยื่อหุ้มสมองนะคะ โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบเป็นโรคติดต่อโดยการคลุกคลีสัมผัสกับผู้ป่วยนะคะ ก็จะติดต่อกันได้ทางการไอทางจามอุจจาระปัสสาวะตุ่มแผลที่มี น้ำเหลืองนะคะ มีเชื้อโรคปนเปื้อนนะคะ สิ่งขับหลั่งต่างๆที่ออกจากร่างกายเนี่ยติดได้หมด ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันโรคต่ำนะคะ ภูมิต้านทานต่ำไม่ว่าจะเป็นเด็กนะคะ โดยเฉพาะอายุตั้งแต่ ห้า ปีลงมา ผู้สูงอายุก็ตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนี่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ ผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังประจำตัว เช่นโรคเบาหวาน โรคไตเรื้อรังนะคะ โรคตับแข็ง โรคเอดส์ก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงเพราะเป็นกลุ่มโรคเรื้อรัง ภูมิต้านทานไม่ดีอยู่แล้ว ส่วนกลุ่มที่กินยากดภูมิคุ้มกัน เช่นผู้ป่วยปลูกถ่ายอวัยวะ ผู้ป่วยที่อยู่กันอย่างแออัดในชุมชนแออัดนะคะ ในเรือนจำนะคะ ใน สถานที่ฝึกงานต่างๆนะคะ หรือโรงเรียนประจำกลุ่มนี้ก็มีโอกาสติดกันสูงนะคะ ผู้ติดสุราเพราะจะทำให้มีภูมิคุ้มกันต้านทานโรคต่ำนะคะ ผู้ป่วยผ่าตัดม้ามนะคะ เช่นในในการรักษาโรคธาลัสซีเมีย เพราะม้ามเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ช่วยต้านทานโรคนะคะ ถ้าตัดม้ามไปแล้วก็ไม่มีภูมิคุ้มกันเลยนะคะ ผู้ป่วยผ่าตัดทางเดินน้ำไขสันหลัง เช่นในผู้ป่วยทางเดินน้ำไขสันหลังอุดตันจากมะเร็ง จึงผ่าตัดระบายน้ำไขสันหลังเข้าสู่ช่องท้อง เชื้อโรคจากช่องท้องจึงเข้าสู่เยื่อหุ้มสมอง เข้าสู่สมองนะคะ จากการระบายน้ำนี้ได้ง่าย ผู้ป่วยเป็นโรคหูติดเชื้อหรือไซนัสอักเสบเรื้อรัง หรือคนที่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกันก็มีโอกาสเป็น ปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบค่ะ ต่อมาอาการนะคะ อาการจากเยื่อหุ้มสมองอักเสบไม่ว่าจะเกิดจากเชื้อชนิดใด แต่มีอาการเหมือนกันหมดแตกต่างกันนั้นขึ้นอยู่กับอายุ ถ้าสมมติเป็นเด็กแรกเกิดอายุไม่เกินหนึ่งเดือน อาการที่พบบ่อยก็คือเด็กจะร้องไห้ร้องโยเยมีไข้สูง นะคะ แล้วก็อาจจะมีไข้ต่ำได้แต่เด็กจะกระสับกระส่ายนะคะ ร้องเสียงสูงไม่ดูดนม มีอาการอาเจียน มีอาการชัก นะคะ ถ้าเกิดไข้สูงมาก บริเวณกระหม่อมนูนโป่งนูนนะคะ หมายความว่ากระหม่อมหน้าเนี่ยอาจจะโป่งนูนจนเราสังเกตเห็นความผิดปกติ เพราะว่ามันมีแรงดันเกิดขึ้นในสมองนะคะ ให้สังเกตดูที่กระหม่อมหน้าของเด็กนะคะ ส่วนในเด็กวัยอื่น และคนทั่วไปอาการที่พบบ่อยก็คือมีไข้สูงปวดศีรษะคอแข็งคลื่นไส้อาเจียนตากลัวแสง อาจซึมอาจชักนะคะ มึนงงสับสนจนหมดสตินะคะ ถ้าไข้สูงให้ระวังชักอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าจะมีผลกับพัฒนาการด้านสมอง ในผู้สูงอายุและคนที่มีภูมิคุ้มกันต้านทานโรคต่ำนะคะ เช่นอาการที่พบบ่อยนะคะ ส่วนใหญ่กลุ่มนี้มักจะไม่ค่อยมีไข้มีเพียงสับสนมึนงงแล้วก็ง่วงซึมนะคะ การซักประวัตินะคะ เพื่อให้แพทย์วินิจฉัยโรคเยื่อหุ้มสมองจึงเป็นประวัติที่ทางการแพทย์ที่สำคัญนะคะ โดยผู้โดยที่คุณหมอเนี่ยจะซักประวัติอาการต่างๆ ตั้งแต่ประวัติการติดเชื้อ อุบัติเหตุนะคะ ไล่มาเลยนะคะ โรคประจำตัวการใช้ยารักษาอะไรไปบ้างต่างๆนะคะ การตรวจร่างกาย การตรวจร่างกายทางระบบประสาท แล้วก็อาจจะมีการเจาะหลัง ตรวจน้ำหล่อเลี้ยงสมอง น้ำไขสันหลัง แล้วก็ตรวจเชื้อ เพาะเชื้อ แล้วก็นำน้ำหล่อเลี้ยงสมองไขสันหลัง จากนั้นก็เอาไปเพาะเชื้อนะคะ แล้วก็มีการตรวจเพิ่มเติมตามอาการของผู้ป่วยนะคะ ตามดุลพินิจของแพทย์ เช่นอาจจะตรวจเลือด ซี บี ซี การตรวจปัสสาวะ ดูลักษณะการติดเชื้อ ตรวจเลือดดูภูมิต้านทานต่างๆ เพื่อแยกชนิดของเชื้อไวรัส ตรวจภาพสมองด้วยการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซี ที สแกน แล้วก็ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ ด้วยแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยนะคะ ตรวจทั้งหมดเพื่อประเมินผลข้างเคียง แล้วก็แนวทางรักษาประเมินได้นะคะ ก็จะเป็นดุลพินิจของแพทย์ในการสั่งตรวจนะคะ แล้วแต่คุณหมอนะคะ ส่วนการรักษาโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบคือการรักษาสาเหตุ และมีการรักษาแบบประคับประคองตามอาการก็แล้วแต่อาการของผู้ป่วย ถ้ารักษาตามสาเหตุ ถ้าติดจากเชื้อแบคทีเรียก็ใช้ยาปฏิชีวนะตามชนิดของเชื้อนะคะ ซึ่งเราก็จะตรวจเจอนั่นเองนะคะ ก่อนจะให้ยา ร่วมกับการรักษาแบบประคับประคองก็คือการรักษาตามอาการที่ผู้ป่วยเป็น ส่วนการติดเชื้อไวรัสนะคะ เป็นการรักษาแบบทั่วไปนะคะ ตามอาการ เพราะปัจจุบันยังไม่มียาฆ่าไวรัส แต่ถ้าเชื้อไวรัสชนิดใดมียาต้านไวรัส แพทย์ก็จะให้ยาต้านไวรัสนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเชื้อนั้นๆ ส่วนจากการติดเชื้อรานะคะ ก็ให้ยาต้านเชื้อราร่วมกับรักษาแบบประคับประคองตามอาการ แต่ถ้าติดจากสัตว์เซลล์เดียวนะคะ ก็คือพยาธินั่นเองนะคะการรักษาก็คือให้ยาฆ่าพยาธิ ยาถ่ายพยาธิ แล้วก็รักษาแบบประคับประคองตามอาการไปนะคะ ต่อมาเป็นการรักษาแบบประคับประคองค่ะ ก็คือการรักษาตามอาการผู้ป่วย ถ้ามีไข้ก็ให้ยาแก้ปวดลดไข้ ถ้ามีการชักก็ให้ยากันชัก ถ้าเมื่อยเพลียมาก อาเจียนมาก สูญเสียน้ำมากก็ให้กินเกลือแร่นะคะ ชงน้ำเกลือแร่หรือให้น้ำเกลือนะคะ ถ้ากินไม่ได้เลยนะคะ ก็จะต้องเข้าน้ำเกลือ แล้วก็มีการถ้าเพลียอ่อนเพลียนะคะ ก็มีการให้ออกซิเจน มีผลข้างเคียงจากเยื่อหุ้มสมองอักเสบอย่างไรบ้าง ผลข้างเคียงเนี่ยจะมีแบบในระยะเฉียบพลัน คือมีผลต่อการหายใจแน่นอนค่ะ อาจจะหยุดหายใจแล้วถึงเสียชีวิตได้นะคะ นี่เป็นระยะเฉียบพลัน ถ้าระยะยาวเนี่ยอาจจะทำให้ หูหนวก ตาบอด นะคะ ถ้ามีอาการชักมากๆก็อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ สมองขาดออกซิเจนไปเลี้ยงนานเกินไป แล้วก็พูดไม่ชัดนะคะ พัฒนาการด้านร่างกายเนี่ยช้าลงไปเลยนะคะ ถ้าเป็นเด็กนะคะ มีปัญหาทางด้านสมองก็จะมีอารมณ์แปรปรวนด้านความคิดความจำก็ไปหมดเลยนะคะ เสื่อมหมด นะคะ แล้วก็เด็กเนี่ยถ้าเป็นตั้งแต่เล็กๆ เมื่อโตขึ้นสติปัญญามักด้อยและต่ำกว่าเกณฑ์อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังไว้เลยนะคะ โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบรุนแรงหรือไม่นะคะ จริงๆการพยากรณ์โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบจะเป็นโรคที่รุนแรงนะคะ หมอปอถึงเอามาแนะนำนะคะ แล้วเป็นกลุ่มไวรัสซะด้วยที่ติดบ่อยนะคะ เป็นสาเหตุการตายได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการติดเชื้อนะคะ ถ้าเป็นแบคทีเรียเนี่ยความรุนแรงของโรคเนี่ยจะแรงกว่าการติดเชื้อไวรัสมากนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ติดเชื้อแบคทีเรียมักติดแล้วเสียชีวิต แต่ไม่ค่อยพบการเสียชีวิตจากเชื้อไวรัส เพราะเราช่วยทัน นะคะ การดูแลตนเองอย่างไร ควรพบแพทย์เมื่อไหร่ และควรพบแพทย์ก่อนนัดเมื่อไหร่ จากอาการทั้งหมดนะคะ ก็ควรรีบไปพบแพทย์ ถ้าเราเจออาการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เหมือนที่บอกปวดศีรษะมากขึ้นไส้อาเจียนเวียนหัวมีไข้ นะคะ แล้วก็ มึนงงนะคะ สมองไม่สั่งการนะคะ แล้วก็ในกรณีฉุกเฉินที่มีความรุนแรงของอาการนะคะ เพื่อจะให้คุณหมอเนี่ยได้วินิจฉัยแล้วก็รักษาได้ทันท่วงทีนะคะสำคัญมาก นะคะ หลังจากพบแพทย์แล้วนะคะ ถ้าได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ และแพทย์ได้ให้กลับมาดูแลตนเองที่บ้านนะคะ หลัง แพทย์ประเมินแล้ว แล้วก็ให้กลับมาดูแลตัวเองที่บ้านก็ปฏิบัติตามแพทย์และทีมพยาบาลนะคะ ทีมสุขภาพแนะนำ กินยาตามแพทย์สั่งไม่หยุดยาเองนะคะ แล้วก็ ถ้าหยุดยาเองโดยไม่ปรึกษาแพทย์ก่อนก็ถือว่าคุณขาดการดูแลตนเองอย่างดีนะคะ แล้วก็ถ้ามีการทำกายภาพบำบัดกายภาพฟื้นฟูก็ต้องปฏิบัติให้ต่อเนื่องเพื่อป้องกันภาวะกล้ามเนื้อลีบแขนขาลีบช่วยตัวเองไม่ได้นะคะ แพทย์และพยาบาลนักกายภาพบำบัดแนะนำให้มาโรงพยาบาลตามนัดก็ต้องมาตามนัดนะคะ แล้วก็ มาก่อนนัดได้เมื่อไหร่เมื่ออาการต่างๆเลวร้ายลงมีอาการผิดปกติไปจากเดิมเช่นปวดศีรษะมากขึ้นแขนขาอ่อนแรงมากขึ้นมีอาการชักถี่ขึ้นซึมลงมากมีคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะนะคะหรือถ้าเกิดผลข้างเคียงจากยาที่ใช้นะคะเช่น ท้องผูกท้องเสียบ่อยมีผื่นขึ้นนะคะมีเวียนศีรษะมากหรือมีความวิตกกังวลในอาการซึมเศร้าลงนะคะเบื่ออาหารรับประทานอาหารไม่ได้ มีภาวะเกรี้ยวกราดนะคะอยากทำร้ายตนเองอย่างนี้ก็ต้องมาพบแพทย์นะคะ ต้องให้ยารับประทานเพื่อป้องกันอาการรุนแรงนะคะและก็ป้องกันการทำร้ายตนเองนะคะหรือคิดสั้น ตรงจุดนี้ก็ต้องระวังนะคะเพราะบางทีผู้ป่วยทำโดยไม่ได้ระวังตนเองอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะคะ การป้องกันโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบที่สำคัญที่สุดคือการป้องกันการติดเชื้อซึ่งก็คือการรักษาสุขอนามัยพื้นฐานนะคะตามสุขบัญญัติแห่งชาติ ก็คือการหลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับผู้ป่วยอันดับหนึ่งรู้จักใช้หน้ากากอนามัยอันดับสองล้างมือให้สะอาดและล้างบ่อยๆทั้งก่อนและหลัง เข้าห้องน้ำนะคะก่อนทานอาหารและหลังจากเข้าห้องน้ำแล้วนะคะกินอาหารมีประโยชน์ห้าหมู่ให้ได้ออกกำลังกายทุกวันเพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ให้เป็นแล้วถ้าเป็นแล้วก็ให้หายเร็วที่สุดนะคะรักษาแล้วก็ควบคุมปัจจัยเสี่ยงนะคะให้ดีปรึกษาแพทย์เรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโรคต่างๆและอาจเป็นสาเหตุนะคะกรณีที่มีวัคซีนเมื่ออยู่ในถิ่นที่เสี่ยงก็มีการติดเชื้อได้นะคะ เช่นวัคซีนโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบบางชนิดวัคซีนโรคคางทูมวัคซีนโรคอีสุกอีใสเป็นต้นนะคะดังนั้นเราก็ต้องรู้นะคะแล้วก็ป้องกันตนเองถ้าได้วัคซีนแล้วมันก็จะลดอาการรุนแรงของโรคลงได้นะคะ คราวนี้มาดูเรื่องอาหารค่ะ อาหารที่ช่วยบำบัดโรคลมชักนะคะ เพราะว่าเป็นอาการสำคัญของเยื่อหุ้มสมองอักเสบต้องชักอยู่แล้วนะคะ ก็คือกลุ่มอาหารที่มีไขมันสูงและคาร์โบไฮเดรตต่ำหรือที่เรียกว่า ketogenic diet ก็คือสารอาหารกลุ่มนี้นะคะ จากงานวิจัยสามารถช่วยให้ร่างกายเนี่ยลดอาการชักได้นะคะ เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานสำคัญ และเมื่อรับประทานไปแล้วคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำนะคะ ร่างกายจึงหันไปใช้ไขมันเป็นแหล่งพลังงานทดแทนนะคะ หลังจากไขมันถูกเผาผลาญออกมาใช้เรียบร้อยแล้วก็จะเกิดสารคีโตขึ้น ซึ่งจะตรวจพบสารคีโตนในปัสสาวะ ในเลือดและในลมหายใจได้ สารคีโตนนี้สามารถไหลเวียนไปยังเนื้อเยื่อสมองทำให้ใช้เป็นพลังงานให้แก่สมองต่อไป แม้กลไกการออกฤทธิ์ต่อการชักยังไม่แน่ชัด แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพลังงานที่ได้จากสารคีโตนนี้ช่วยปรับสมดุลพลังงานเซลล์เกิดการยับยั้งและควบคุมสมดุลกระแสไฟฟ้าในสมองทำให้ความถี่ของอาการชักลดลงนะคะ อันนี้ก็กำลังเก็บข้อมูลนะคะ แต่ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ช่วยป้องกันอาการชักได้ง่าย ก็คือรับประทานแป้งให้น้อยลง ทานโปรตีนให้เยอะขึ้นในกลุ่ม ketogenic นะคะ diet นะคะ ส่วนอาหารบางประเภทที่สามารถกระตุ้นอาการชักได้ โอ้โห น่ากลัวมากตัวนี้ให้เรารู้ไว้เลยนะคะ ก็คือสารกลูตาเมตโดยเฉพาะที่อยู่ในรูปโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือผงซักฟอกนั่นเอง สารคาเฟอีนนะคะ กระตุ้นการเต้นของหัวใจนะคะ ที่ทำให้ เราเนี่ยมีอาการหัวใจเต้นเร็วขึ้นนะคะ พบได้ในชากาแฟโกโก้ เครื่องดื่มประเภทโคลา เครื่องดื่มชูกำลัง เป็นสารอีกตัวที่มีฤทธิ์ต้านยากันชักนะคะ ดังนั้นถ้าทานยากันชักอยู่ไม่ควรไม่ควรดื่มคาเฟอีน หรือชากาแฟหรือโกโก้นะคะเพราะจะไปยับยั้งทำให้ยากันชักไม่ออกฤทธิ์นะคะทำให้ผู้ป่วยชักบ่อยขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมียาสมุนไพรหลายตัวที่พบว่าอาจทำให้อาการแย่ลง ดังนั้นต้องปรึกษาคุณหมอทุกครั้ง หรือเภสัชกรนะคะ ว่ารับประทานยาคู่กันกับยากันชัก ซึ่งมักจะต้องได้รับการจ่ายจากคุณหมออยู่แล้วในเรื่องโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ในกรณีที่มีอาการชักนะคะ ก็ต้องให้ยากันชัก เราจึงต้องระวังไว้ก่อน สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็เป็นผลพวงมานะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังพูดเรื่องไวรัสกันอยู่ ว่ามันมีหลายสาเหตุ ไวรัสใน อี พี สี่สาม เอ้ย แปดสามแปดสี่ นะคะ ก็จะเป็นไวรัสที่ทำลายเยื่อบุทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็มีผลทำให้ทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงนะคะ ต่อมาก็คือมีการติดเชื้อลงปอด แล้วก็สูญเสียชีวิตได้นะคะ ต่อมาเราก็มาดู อี พี ที่ แปดสิบห้า ก็คือโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ส่วนใหญ่ก็ติดจากไวรัสนะคะ แต่อัตราการตายก็ไม่สูงเหมือนเท่าติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ แต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องรู้ว่าพอเป็นแล้วนะคะ ลูกหลานของเราที่อายุน้อยๆช่วงเปิดเทอมตอนนี้นะมีโอกาสเสี่ยงนะคะ ที่จะเป็นเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าติดจากเด็กด้วยกัน และถ้าบางคนมีรอยโรคเก่าอยู่แล้วก็ให้ระวังนะคะ วันนี้ก็คิดว่าข้อมูลต่างๆคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย เพราะเป็นการรวบรวมข้อมูลมาเพื่อนำเสนอ แล้วก็เป็นแนวทางในการดูแลสุขภาพอย่าง แบบองค์รวมนะคะ ให้พักผ่อนนอนหลับออกกำลังกายนะคะ ทานอาหารให้ได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ แล้วก็รู้ว่าอาการหลักๆที่ต้องไปพบแพทย์ก่อน ที่จะลุกลามเป็นปัญหาใหญ่โตจนแก้ไม่ทันนะมีอะไรบ้างเราต้องรู้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หมอปอก็ฝากติดตามหมอปอที่ Facebook ดรวริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะ เพื่อเข้ากลุ่มราย ของ สมุนไพรนะคะ เพื่อช่วยส่งเสริมสุขภาพนะคะ แล้วก็บูรณาการองค์รวมทั้งแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์พื้นบ้านแพทย์แผนไทยนะคะ เพื่อให้เราได้ปรับปรุงตัวเอง จากเรื่องอาหารเรื่องการใช้ชีวิตประจำวัน เพื่อให้ส่งเสริมให้สุขภาพดีกันทุกคน นะคะ ใช้ชีวิตให้เป็นอยู่ให้ได้นะคะ แล้วก็สุขภาพดีก็ไม่มีขายซะด้วย เราต้องช่วยกันดูแลตนเอง ยุคนี้เป็นยุคที่เศรษฐกิจนะคะ มีปัญหา ถ้าเราป่วยไข้ไม่สบายเราก็ต้องหยุดงานนะคะทำให้การหาเงินมาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวมีผลแน่นอนค่ะ แต่หมอก็ไม่อยากให้เกิดแบบนั้นขึ้น ดังนั้นเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจแล้วก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้น จึงขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ช่วยส่งเสริมความรู้ให้ทุกท่าน มีความรู้แบบที่ดีที่ถูกต้อง แล้วก็ดูแลตนเองและคนที่เรารักได้ให้ผ่านพ้นวิกฤตแต่ละอย่างให้ได้ ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าคิดว่าดีเนื้อหานี้กดไลค์ให้หน่อย ถ้าคิดว่าใช่แชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อให้เกิดสะพานบุญเป็นองค์ความรู้ให้ทุกคนได้รู้จักหมอปอ ได้รู้จักองค์ความรู้ใหม่ๆ ที่ประมวลข้อมูลมาไว้ให้ นะคะ ที่เป็นปัจจุบันมากที่สุดสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ